เวลาจะเข้าข้างในนะคะ ก็ต้องมีค่าปี้
จากตัวเมืองหลวงพระบางเราขับรถ
เดี๋ยวเราจะไปตลาดเช้ากัน ไปค่ะ โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์ประชาธิปไตย สวัสดีค่ะ เอ่อ ตอนนี้เรามาถึงตลาดเช้าแล้วนะคะ ของเมืองหลวงพระบาง อยู่ถนนเจ้าฟ้างุ้มนะคะ เราเดินจากโรงแรมมาประมาณ อืม เกือบหนึ่งกิโลเมตรนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ร้านยอดนิยมก็คือกาแฟประชานิยม เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกัน กาแฟประชานิยมอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ข้างในนี้เป็นตลาด เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันว่ามีอะไรที่น่าซื้อ
สามผืนสองร้อย
ตอนนี้ก็เข้ามาในตลาดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูของแปลกๆ เช่นอันแรกก็คือหนังควายหนัง อันนี้เป็นหนังที่เอาขนออกแล้วนะคะ เอ่อ ถุงละห้าหมื่นกีบ ห้าหมื่นกีบก็ประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทอะค่ะ มะขอกแบบสด มะขอกแบบสด
อืม
รสชาติจะมันๆฝาดฝาด มันๆฝาดฝาด แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นมะขอกเหมือนกัน
อืม
แต่เป็นมะขอกที่ที่ดองแล้ว อันนี้ยังสดนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ไปดูฝั่งนู้น
อะไร
อันนี้ก็คือคากิ
ครับ
คากิควาย
ออกเสียงหัวซีไคร้แห้ง จริงๆแล้วก็คือตะไคร้นะครับตะไคร้แห้งส่วนอันนี้คือใบขี้หูดแห้งก็คือมะกรูดนะครับ
ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดวิชุนราชนะครับวัดวิชุนราชถือเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองหลวงพระบาง
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่วัดวิชุนราชนะคะ เอ่อ เวลาจะเข้าข้างในพระอุโบสถนะคะ ก็ต้องมีค่าปี้ ค่าปี้นี่ก็คือ สองหมื่นกีบนะคะ อันนี้เป็น เป็นปี้นะคะ
วัดนี้สร้างเมื่อประมาณพศสองพันห้าสิบแปด ต่อมาถูกโจรฮ่อนะครับเข้ามาบุกทำทำลายแล้วก็เผาจนถึงพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดได้มีการบูรณะอีกครั้งหนึ่งเอกลักษณ์ของวัดนี้ที่เห็นได้ก็คือบานประตูแกะสลักและพระอุโบสถภายในที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะครับคือพระธาตุหมากโมนะครับพระเจ้าวิชุนราชเป็นผู้สร้างขึ้นมาและก็เท่าที่เดินดูสำรวจภายในพระอุโบสถเนี่ยจะมี พระพุทธรูปไม้นะครับ ซึ่งจะใช้ในพิธีประกอบการขอฝน แล้วก็จะพบ พระพุทธรูปเก่าที่ขุดเจอรวมทั้ง หงส์ซึ่งใช้แกะสลัก เป็น ใช้ประกอบพิธีในการขึ้นบัลลังก์ของกษัตริย์สมัยนั้น ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ ได้มีการบูรณะอีกครั้งหนึ่ง โดยการกษัตริย์ ชักจูงชาวบ้านนะครับ ให้มาช่วยกันร่วมสร้างทำบุญ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วัดนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสปป.ลาวครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่วัดเชียงทองนะครับ วัดเชียงทองเป็นวัดศิลปะล้านช้างที่สวยงามที่สุด ถือเป็นอัญมณีแห่งล้านช้างก็ว่าได้ครับ สร้างขึ้นราวพศ สองพันหนึ่งร้อยสาม ในสมัยสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช ถ้าเราคำนวณนึกภาพคร่าวๆไม่ออกก็ให้นึกว่าเราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง วัดนี้ถูกสร้างขึ้นก่อนเราเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง เก้าปีครับ มีเกร็ดประวัติศาสตร์ของพระชัยเชษฐาธิราชที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรล้านนามาเล่าสู่กันฟังครับ พระชัยเชษฐานี้เป็นโอรสของพระโพธิสารนะครับ พระโพธิสารซึ่งเป็นบิดาของพระชัยเชษฐาธิราชก็เป็นโอรสของพระเมืองเกตเกล้ากษัตริย์เชียงใหม่ครับ พระมเหสีของพระเมืองเกตเกล้ากษัตริย์เชียงใหม่ก็คือพระนางจิรประภานั่นเอง สรุปก็คือพระชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์ล้านช้างผู้สร้างวัดเชียงทองก็คือหลานปู่ของกษัตริย์เชียงใหม่ครับ พระเมืองเกตเกล้ากษัตริย์เชียงใหม่สิ้นพระชนม์โดยกระทันหัน พระนางจิรประภาจึงเห็นว่าเชียงใหม่อาจจะไม่ปลอดภัยเพราะช่วงนั้นพม่ารุกรานหนักก็เลยทูลเชิญพระชัยเชษฐาธิราชหลานปู่ให้มาปกครองเชียงใหม่ พระชัยเชษฐาธิราชปกครองเชียงใหม่อยู่เพียงปีเดียว พระโพธิสารก็สิ้นพระชนม์ลง พระชัยเชษฐาธิราชจำเป็นต้องเสด็จกลับมาปกครองล้านช้างครับ แต่ครั้งนั้นพระองค์ไม่ได้มามือเปล่าครับ ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์และพระแก้วมรกตมาไว้ที่หลวงพระบางด้วยครับ เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของพระองค์นะครับ เพราะพระองค์เป็นหลานปู่ และได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้ที่วัดเชียงทองนี่เองครับ จากตัวเมืองหลวงพระบางเราขับรถมาประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรครับ ก็ถึงที่จอดรถของน้ำตก ซึ่งจัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับ ซื้อบัตรเข้าชมครับ ราคา สองหมื่น กีบครับ ต่อคน เรามาชมน้ำตกกันเลยครับ สวยงามมาก น้ำตกตาดกวางสีมีทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับ ความสูงก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตร เป็นน้ำตกหินปูนนะครับ สีของน้ำในน้ำตกจึงเป็นสีเขียวมรกตสวยงามมากครับ นอกจากนักท่องเที่ยวท้องถิ่นที่เป็นคนลาวคนไทยแล้วนะครับ ก็มีชาวต่างชาติชาวตะวันตกมานุ่งชุดบิกินี่ให้หนุ่มๆชะไม้ชะมองกันเล่นนะครับ น้ำตกตาดกวางสีจะเป็นต้นกำเนิดของสายลำธารเล็กๆนะครับ แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงด้วยครับ คืนนี้เราจะพักผ่อนกันเต็มที่นะครับ พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางแต่เช้า มุ่งหน้าสู่โพนสวรรค์ครับ เป้าหมายของเราคือจะไปเที่ยวชมทุ่งไหหินนั่นเอง โปรดติดตามชมนะครับ
เดี๋ยวมาลองทานน้ำมะพร้าวเมืองลาว ลูกละ หนึ่งหมื่นกีบ ดูว่าจะหวานเมืองไทยไหม หวาน